อยู่ที่วัดพระธาตุห้วยสวด ซึ่งก็ เป็นสถานที่ที่ เหมาะมากเลยเป็นป่าเขาลำเนาไพรพระธาตุห้วยสวด บรรยากาศวันนี้เป็น ช่วงเช้า ของวันที่24นะ25วันนี้นะ ก็สถานที่แห่งนี้ซึ่งได้มาพาพระมาเข้าค่ายเมื่อ ปีก่อนปีกาย ก็ทำให้ เป็นที่สงบสงัดห่างไกลจากหมู่บ้านถึง8 กิโลตั้งอยู่ที่อำเภอ เชียงคำนะหมู่บ้าน ใหม่อภัยเจริญ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การ อยู่ เก็บวิเวกนะ ซึ่งปรากฏว่าใน การอยู่ร่วมกันที่ตรงนี้ ทำให้ ไม่มีสิ่งภายนอกรบกวนปฏิบัติได้ดีมาก1 เดือนเที่ยวนี้พอกลับจาก ยุโรปก็เลย มาพักที่นี่ก่อน1 อาทิตย์เพื่อที่ได้ มาพักผ่อนเอาแรง เพราะปีนี้งานที่ไปทำทางยุโรปอเมริกาเป็นงานที่หนักมาก เพราะว่า เป็นงานที่ ต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีคนช่วยนะ ในช่วงดังกล่าวก็เรียกว่าเป็นไข้ เป็นไอเป็นหวัดอยู่ หลายวัน ซึ่งไข้หวัดนี่ไม่ได้เป็นมาหลายปีแล้ว7 ปีครั้งหนึ่ง เพราะว่าทำงานมาตลอดโดยที่ไม่ได้ พักผ่อนเลยนะ ก็จึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ มีโอกาสได้ พักฟื้นทำงาน หนักตลอดโดยที่ไม่มีเวลาพักผ่อนการพักผ่อนเป็นส่วนหนึ่งเป็นยาที่สำคัญ เราจะกินอาหารดีจะ สมาธิดีขนาดไหนก็ตามถ้าร่างกายไม่ได้พักผ่อน เหมือนกับเรา ขับรถใช้รถตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้พักรถเลยเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ ธาตุขันธ์จะไม่คงที่ ดังนั้นเอง พอกลับจากเมืองไทยเที่ยวนี้ก็เลยมาพักที่นี่ก่อน1 อาทิตย์ เพื่อที่จะได้ ร่างกายได้พักผ่อนได้ทำงานต่อไป ซึ่งปีนี้ตารางการทำงานก็เรียกว่าเข้มข้นแล้วก็ถี่มากขึ้น เพราะคนเรามีปัญหามากขึ้นนะ จากการที่การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจการเมืองสังคม ทำให้เราปรับตัวไม่ทันเพราะเรา ประเทศไทยเรา เคยชินกับระบบ เก่าๆมาโดยตลอดนะการปกครองการเมืองเราอยู่สบายแต่พอมาถึงยุคนี้แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงนะความเปลี่ยนแปลงทางด้านธรรมชาติด้าน การเมืองด้านเศรษฐกิจทำให้เราติดอยู่ภาพเก่าปรับตัวไม่ทัน นั้นสิ่งหนึ่งที่พุทธศาสนาจะช่วยได้คือการปรับกายปรับใจ เมื่อเราปรับตัวเข้า โลกไม่ทันเพราะติดอยู่กับ อุปทานเก่าๆก็ทำให้เราล้าหลังเขาได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะทำได้ตลอดเวลาคือปรับใจ ปรับใจให้นิ่งให้เป็นสมาธิ ให้อยู่กับตนเองณปัจจุบัน เพราะทุกวันนี้เรา ไม่ ใส่ใจต่อสภาวะจิตเรามัวแต่วิ่งตาม โลก วิ่งตามเศรษฐกิจวิ่งการแข่งขันเพื่อจะดีจะ ได้จะมีจะเด่นจะดัง ก็ปรากฏว่าเราลืมเรื่องจิตของเราเหมือนเรามัวแต่ ขับรถวิ่งตามเขาแต่ลืมว่าสภาพรถเราเป็นอย่างไรนะ สภาพรถเราพร้อมหรือไม่เราขับวิ่งไม่เคยหยุดเลย รถเราก็พังเพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาคือปัญหาเรื่องด้านสุขภาพนะ ก็จึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ดูแลสุขภาพสุขภาพเป็นต้นทุนอันแรกที่เราได้มาจาก พ่อแม่ได้มาจาก บรรพบุรุษของเรา เราเกิดมาไม่มีอะไรเลยนะต้นทุนของเราคือการมีสุขภาพที่ดี นะแม้ว่าเราจะ เรียกว่ามีเงินมีทองมีข้าวของสมบัติขนาดถ้าสุขภาพไม่ดีนี่ไม่มีความหมายเลยนะ เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพให้ดีถึงแม้ว่าเราจะยากจะจน อย่างเฉพาะคนจนชาวไร่ชาวนาที่เขามีความพอใจมีความสันโดษเนี่ยก็มีความสุขมากกว่าคนมีเงินนะแต่คนมีเงินที่ไม่มีความเพียงพอเนี่ยจิตใจเร่าร้อนจิตใจ โหยหิวตลอดเวลาเนี่ยเรียกว่า เราได้ทำร้ายร่างกายและจิตใจเพียงเพื่อให้ได้ สมบัติซึ่งเป็นสิ่งภายนอกของแปรเปลี่ยนของเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่เรากลับมาดูแลสุขภาพที่ เรา ใช้เป็นต้นทุนของทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อสุขภาพดีอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ทำการทำงานทำมาหากิน เพราะร่างกายจริงๆเขาไม่ต้องการอะไรมากต้องการปัจจัยสี่ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการมากมายนั้นมันไม่ใช่เรื่องของร่างกายเป็นเรื่องของจิตที่เราไม่รู้จักใจของเราว่าใจของเราตกเป็นทาสของความอยาก ความต้องการตลอดเวลา ดังนั้นเองเราเกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยเราน่าจะต้องได้รู้จักวิธีปรับจิตเป็นเรื่องเป็นราวนะ ดังนั้นเอง พอ อาตมาข้าพเจ้าได้มาทำ เรื่องนี้คือ ทำให้แก่ตัวเองก่อนนะเมื่อมันได้ผลกับตัวเองแล้ว เรามีความสุขความสงบความสบายแล้วก็ นึกถึงเพื่อนมนุษย์ของเรานะ นึกถึงคนอุปถัมภ์อุปถากคนบำรุงคนดูแล ว่าเขายังมีทุกข์อยู่ เราจะทำยังไงให้เขาได้รู้จักตัวเองให้มีความสุขบ้าง ในฐานะของเป็น เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา ประเทศไทยเรามีประชากรเป็นชาวพุทธหรือ 80-90% แต่ว่าทำไมถึงทุกข์มากนะ ก็เพราะเราเป็นชาวพุทธโดยนามเป็นชาวพุทธโดย บัญชี สมโนครัวเราไม่ได้เป็นชาวพุทธโดยแก่นแท้ เพราะฉะนั้นการ ที่เราได้มารู้จักตัวเองก็จำเป็นจะต้องมีการศึกษาโดยเฉพาะ เช่นเรารู้จักวิชาทำมาหากินเราจะต้องเรียนหนังสือ ถึง10 ปี 20 ปีจนได้ก่อนเรื่องนามธรรมเนี่ยถ้าเราจะไม่ยอมในการลงทุนในการศึก